สภาครับ สภาถ้าผมเอาเรื่องมาเรื่องมาฝากสภาผมจะทำคนเข้าออกได้อยู่ไหมครับ
สกปรกจังวะ กูรับไม่ได้วะ
ใช่ครับ
มึงจะทำนี้จริงหรอวะ ตีกูเอามึงสุดนะสัตว์ อย่ากระตุกหนวดเสือ ถ้ามึงแหลมให้มากห้าวให้มากรอบนี้ กูเอามึงสุดนะ กูกดมึงแตกนะสัตว์ กูเตือนเลยจากเจ้าแจ๊สายสืบ
น่ากลัวจังเลยค่ะ อยากแตกจังเลย
มาไล่ยิงยางพวกผมเฉยเลยครับ ไล่บัมชนแล้วก็ยิงยางครับ ผมขับรถเล่น เอ้ยขับรถมาฟาร์มกันอยู่อะฟาร์มมากันอยู่ แล้วก็อยู่ดีเขาก็ขับไล่ปุ๊บแล้วก็ยิงยางรุมบัมผมกันครับ MKK แล้วก็ยิงยางผมแล้วผมก็บอกว่าไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ แล้วเขาก็บัมอยู่แล้วก็ผมก็ลงมา ใช่ครับตะกี้เลยครับ ผมไอ้นี่ใจเสียมากเลยครับ เมื่อกี้
ขวัญผวาเลย
จะร้องไห้ครับโดนหาเรื่อง
ส่งมาได้ค่ะงั้นส่งเรื่องมาเลย
แต่แต่ยังทำสล็อตได้อยู่ใช่ไหมครับ
เจ็ดสี่แล้ววะ
ทำได้ปกติ
สภาครับ MKK เขาเนี่ยครับเขาเขาตีตีผมด้วยครับส่งส่งได้ทางไหนบ้างหลักฐาน
เดี๋ยวบางทีก็
เปิด ticket สภาเลยครับ
รวมแล้วก็ส่งมาทีเดียวกันได้ไหมคะจะได้ไม่ต้องเปิดสอง ticket
เออรวมรวมกันเลยรวมกันเลย
ส่งส่งมาส่งมาให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมเปิดให้
ไม่
ได้ได้ครับได้
ติดแต่ว่าไม่ค่อยอัปเดตเลยนะสอนเนาะ
ที่ใจเต้นเลยโดนมาเฟียรุมยิงยางโดนบัมด้วยหมูน้อง
ใช่หรอ
เออโดนโดนหนึ่งซัมเมอร์แกล้ง
ว่าจิตใจเป็นไงบ้างครับเนี่ย
ตกใจใจอยู่จะตุ่ม
หรอไมจี
เรื่องมาฟ้องสภาก่อนเลยเนี่ยเรื่องใหญ่ด้วย สองเรื่องอ่ะน่าจะได้ร้อยใบอยู่สองเรื่องนะ
มันเปิด ticket สภาไงอะครับ
มีคนเล่น
ตรงหมวดหมู่สภาเจอไหมคะ
หวังเจี๊ยบหวังเจี๊ยบ
มีมีเวทเต็มที่
ได้อยู่เดี๋ยวไปช่วย
อีรู้สึกผิดว่ะทำอะไรเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่อยากทำอะไรอย่างงี้เลย กูสำนึกผิดละกูไม่ตีมันละ
เดี๋ยวผมส่งไว้ในห้องทั่วไปนะ
ที่มันเขียนว่า
ฮะ
ticket ติดต่อสภา
ป่าบอกบอกโอเคครับ
ดูดิดูดิครับสภาดูดิครับเนี่ยผมขับรถขับรถมันดีๆครับ ขับรถเล่นๆอยู่ดีๆครับนะครับสองคันบัมครับยิงยางด้วยยางนะครับที่กอฟเพ่ ยางระเบิดฟันขึ้นเลยเพ่ยางระเบิดฟันขึ้นเลยเขาชนผมข้ามได้พี่น่ะ
ticket สภา
เขาอุ้มอยู่เขาคิดว่าผมเป็นทีเป็นเอ็กอะแต่ผมไม่ใช่พี่ ผมขับรถเล่นพี่แม่งชนด้วยยิงยางด้วย นี่พี่นี่พี่ น้องผม เอฟ สิบสองทันพี่ถอดมันลงมาขอโทษพี่ เฮ้ MKK พี่ MKK ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ เอฟ สิบสองด้วย ถ้าถ้าถ้าเขาจะแย้งผมผมผมขอ หลักฐานผ่านวิดีโอโทรศัพท์นะครับ ถ้าเขาหาว่าผมแบบขับวนเล่นนะครับ
ถ้าไม่เจอเราเรากดไปที่ห้องไอ้พูดคุยที่มันเขียนว่า
แล้วก็นี่เพ่นี่เพ่
คือผมจะ
นี่เพ่บิ๊กโจ๊กโดนตีพี่
มันอยู่
แมงแมงงับแมงงับ
มันอยู่ ข้างบนหมวดสภาเลย
แม่งแม่งงัดไม้ใส่ใส่ใส่ไข่บิ๊กโจ๊กพี่พี่กอฟพี่สองเรื่องพี่ร้อยใบ
เห็นคนเดียวหรือเปล่าครับ
ด้าน
คนอื่นเขาก็เห็นกันเยอะแยะนะ
อืม
ไม่แบบ
เห็นห้องติดต่อสภาไหม
ถ้ามันจะอ้างว่าตีตีลุงตีเล่นนะเอาหลักฐานมาดูครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ขอเป็นวิดีโอผ่านโทรศัพท์นะ
ดีดี
อืมขอเป็นวิดีโอนะ ไม่ไม่
ยังเห็นเลยเนี่ย
ผ่านโทรศัพท์นะครับ ไม่เอา overlay ติ๊งตองนะ ไม่เอานะ ขอเป็นถือโทรศัพท์นะครับผม ขออนุญาตนะ อ่ามีหลักฐานมา เออมีเอามาแย้งไอ้น้อง ถ้าสองเรื่องน่าจะได้ร้อยใบประวันน้อง ฮะ ไม้ขวาล่างตู้คืออะไรวะ ฮะ นายนายนายน้องน้องนายนายมานี่ก่อนนาย
ครับ
มานี่หน่อยมานี่หน่อย
อ๋อ
รูปไม้รูปไม้ไอ้ชัด ทำไมไอ้ที่ชงบ้านพ่อมีรูปไม้ขวามือรูปมึงอะ นี่อะไรนะรูปไม้ไอ้สัตว์ อ๋อ ไอ้ที่สองภาษาที่อะไรวะมีรูปไม้ มึงมึงไปตัดออกก่อนมึงไปตัดออกกัน ไอ้ที่สองเลยมึงเนี่ยน้องเฮ้ยทั่วอะไรเนี่ยมึงส่งมันจะบอกแล้วมึงส่งไปแล้วอ่ะ
โอ้ลบ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
เออยังนะยังนะ
ยังยังไม่เปิดดู
เออลบก่อน
ไปดิไปดิ
ไม่ต้องรีบเลยอย่าเอาลบไอ้นี่ออกลายน้ำเลยนะเอาลายน้ำออกเลยนะขอดีๆนะรอบเนี้ยไม่เอา เอ ไอ นะ
รอใครวะ J J K L K นี่กับอะไร
แต่ของอเล็กอะได้ได้อยู่ไม่มีแบบคีนอะคีนอะ
ใช่ L K ดีวะใครวะ
แต่ของมึงนี่อะไรรูปใหม่เนี่ยมึงเป็นอะไรเนี่ย
มันโอเวอร์เลยไง
มึงไม่ปิดวะน้องปิดได้ เออไม่เป็นงานข้างหลังปิดนะรู้เรื่องไหมเนี่ย
โอเคโอเค
ไปหาคนตัดต่อรูปที่เก่งที่สุดใน แอล เค มาด่วนเลยน้อง
จริง
ล่าน แต่ถ้าพลาดขึ้นมามึงรับจบนะห้าร้อยบำเพ็ญ
ไม่
อ๋อ เออไอ้นายแม่งจะเปิดทำไมวะแล้วบอกแล้วบอก เอ สิบสองโคตรแอคอะไอ้เหี้ยรั่ว
สามพันห้าไม่เกินสี่พัน
MKK มันชอบมันชอบตีกันเล่นครับ วิ่งไปให้หม่งให้มันตีก็ได้เรื่องนะทางนั้น
เอออาวุธมันไม่ควรมาเหวี่ยงเล่นหรือเปล่าที่สาธารณะเออเหวี่ยงเล่นยังไงอันตรายนี่ ไม่ควรอยู่แล้ว
ฮัลโหลพี่ นี่ไงก็
กูว่าไม่ชัวร์ต้องเอาใหม่ไอ้หมูมึงมึงเซียนบ้านเรื่องเนี้ย
เรื่องอะไรบอส
เรื่องเก็บหลักฐานเนี่ยกูจะพามึงไป survey
ไม่เป็นเลย
โง่ไอ้เหี้ยแล้วประโยชน์
คีย์บอร์ดผมยัง ยี่สิบสองไม่ได้
ใช่เหรอ
ก็มันต้องกดคีย์ลัดอะไม่ทันอะ
นี่กูกดเอ็นสองแล้วมันไม่เห็นเป็นเหี้ยอะไรเลยวะ
เออของผมก็ไม่เป็นนะ มันอยู่ที่ตั้งค่าผมว่า
เออมันไม่ติดไอ้เหี้ย
เอาผมก็กดได้สิบสองไม่ได้
เออไม่ได้เหมือนกันวะทำไมวะ
ของของผมไม่ได้ เอฟ สิบสอง เลย แคปเอา
อ๋อเป็นวิดีโอ
อันนี้แคปทันอ่ะ
เป็นเป็นวิดีโอครับเราเราตัดเอา
ตัดเป็นไหมครับตัดให้หน่อยดิ
เฮ้ยมันถือโทรศัพท์ไอ้นั่นมันถือโทรศัพท์ทำไมอ่ะ
กดไอ้เดียว
เฮ้ย
stop คลิปแล้วก็ cap เอาเลย
ไอ้นี่มันเก็บข้อมูลเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันถือโทรศัพท์เฉยเลยเนี่ย เนี่ย
เอา
เฮ้ยมันจะขาย
ทำอะไรเนี่ย
อันนี้คืออะไรเนี่ย
แม่ นี่หนอนปะเนี่ย
มึงเวนี้เหรอ
หนอนชัวร์ตรงเนี้ย เอ็งเป็นสายให้ MKK ป่ะเนี่ย
ผมยังไม่รู้จักใครใน MKK เลย
ขี้โม้หรือเปล่า
MKK ตามหาตัวมึงแน่น้องมาเป็นพยานให้พี่หน่อยน้องน้องเอาหลักฐานมาน้อง
ไอ้ไดมอนด์ ใช่ป่าวะมึงชื่ออะไรเนี่ยอ่ะ
รอเลยรอเลยกูกำลังงัด เจ เค
ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของเองน้องไปที่อื่นก่อนเดี๋ยวหม่งนะ
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งเข้าเมืองนะประมาณสามวันน้องพักผ่อนเลยน้องอย่าเพิ่งเข้าเมืองนะตรงนี้ โอเคไหมพักไปก่อนนะ
นะครับ
เออไปหาโรบงโรบอกเล่นก่อนน้องไป
ถ้ามีมีคนตามหาครอบครัวมึงในทวิตมึงมึงเงียบไปเลยนะ มองไม่เห็นนะ
ผมเข้าไปไปก่อน ไปตรงก่อน
เออมึงไปเล่นโรบอกน้องไปพักผ่อนบ้างน้องไป
ทำไมทำไมวะเด็ก
เฮียอยู่แม่งถือโทรศัพท์
อะไรพี่
รั่วเลยคุยกันอยู่ ไอ้เหี้ยแผนที่เราเซตมาทั้งหมดอาจจะพังเพราะไอ้เด็กคนนี้ยกโทรศัพท์ขึ้นมาเลยนะเอาไงดีวะ
วิ่งงัดไว้ไอ้เฮียร้านอะแต่อะไรวะ
กำลังงัดตู้กำลังงัดตู้
มันมันถ่ายผมมามันส่งมาให้ผมด้วยไอเนี่ย
รู้จักไหม
แล้วมันใครอ่ะ
อ๋อรู้จักครับ
อ๋อรู้จักกันไม่เป็นไรไม่เป็นปัญหาไอ้เหี้ยโอ้
มัน
หนอน
น้องเป็นผู้เล่นใหม่ผมช่วยไว้
โอ้ดีนะถ้ารู้จักกันก็เฮ้ยน้องถ้า MKK มามาหามึงมึงเงียบเลยนะมึงไม่ต้องคุยกับมันนะโอเคปะ
เราไม่รู้แต่
มึงอึบเลยนะ
ได้ได้
เออมึงอึบอึบเลยนะเออรู้เรื่อง
ฟ้าฟ้า
แขนจะแตกไอ้เหี้ย
แล้วแล้วรูปมันโอมันโอเคไหมครับ ใช้ได้เนาะ
ได้ได้ของนายอ่ะต้องแก้
ส่ง เอฟ สิบสองถ่ายพี่โจ๊กกดได้ปะ
ได้
แล้วมันขึ้นในไหนใน stream
ไปอยู่ในแฟ้มไปอยู่ในแฟ้ม FiveM ไง ไปอยู่ในแฟ้มไอ้พวก เออใช่อยู่ในแฟ้มที่เรากดถ่ายภาพ
ผมแน่เลยว่ะ
print screen อ่ะพี่กด print screen ไม่ใช่ เอฟ สิบสอง
อ๋อ
ถ้ากด print screen ก็ไปกด control
ผมมีวิธีแก้อยู่นะบอส
ทีหนึ่งในดิสก็ได้มันจะเป็นการ save หน้าจอ มันคือ เอฟ สิบสอง
อยากได้ของตัวเกมอะกดแชร์แชร์แชร์เหมือนแต่ก่อนทำไมวะ
อันแดงอยู่
ครับตั้งปุ่มเป็นป่ะอยู่ตรงไหนวะ สิบสองอยากกด เอฟ สิบสองแล้วถ่ายเลยอ่ะ
อืม
ไม่
แล้ว
มันมันเป็น
อันเนี้ย
ตัวเกมอยู่แล้วบอสแต่เพียงแค่ว่าบางทีมันมันกดไม่ติด
มา
ก็เหรอ
อืมใช่บอสมันเป็นอยู่แล้วมันตัวเกมของตัว จี ที มันเป็น เอฟ สิบสอง
อ่า
แต่บางทีมันชอบกดไม่ติดอะบอส
ไม่มันมีวิธีแก้อยู่ ผมเห็นในใน TikTok มา
คืออันเนี้ยอันนี้ใช้ตัวเกมไปใช้ใช้ใช้ของตัวเกมกด
ไอ้มาเล่นร้านไหมเล่นร้านไหม
print screen แล้วมันก็จะไปอยู่ในแฟ้ม
บอลเล่นร้านไหมครับไอ้หมูเล่นร้าน
หมูแก้หน่อยดิ
เล่นร้านไหม
อยู่สภาพหมดเลยว่ะ
จะเอาวันนี้ตอนนี้ได้เหรอ
ระหว่าง
ว่างเล่นหลัง
ไอ้นาย
เดี๋ยวผมหาคลิปก่อน
ได้อยู่
หาคลิปก่อนแป๊บนึง
ให้ไอ้จุ้งทำให้อยู่
เวทเวทเวทมันเอาอีกแล้วว่ามันกระทืบเรา
เวทแขนใหญ่นะรู้ทื่อด้วย
ที่ไหน
ไปเล่นกันร้านกันก่อนไป
เวทร้านแดงบอสร้านแดง
สามห้า
มึงส่งให้สภาไปแล้วไม่ใช่เหรอนายทันไหมเนี่ย
ลบไปแล้วอันนั้นน่ะ ส่งเดี๋ยวของอเล็กไปตอนเนี้ย
ลบได้เหรอ
ลบได้
โอ้รั่วจัดเลย เกือบซวยแล้วมึง
ลืมลืมดู
ไข่เยี่ยวแตกวะ
บอลรถคันนี้อีกแล้วโทษโคตรดังอ่ะ